อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะมารีวิวนะครับผมตัวรับสัญญาณ Wi-Fi แบบเป็น USB นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับผมแต่แบบสายแลนมันไปไม่ถึงนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่หรือว่าแบบอยู่ห่างจากตัวรับ Wi-Fi ประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยเมตรนะครับผมแล้วก็มีกำแพงที่กั้นอยู่ประมาณ สี่ ห้า หก กำแพงนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้นะครับผม TP-Link นะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์รายละเอียดไว้ละกันนะผมจะมาทดสอบแล้วก็ใช้งานจริงๆกันเลยนะครับผมจุดปล่อย Wi-Fi ของผมนะครับจะอยู่ตรงนู้นนะครับผมนู่น นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนู่นน่ะตรงรถมอเตอร์ไซค์ตรงนู้นนะครับเห็นไหมเห็นล้อมอเตอร์ไซค์ไหมนั่นแหละครับก็ผ่านมาหลายหลายหลายชั้นเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนู่นแหละสี่ห้าห้องนะครับแล้วก็ห้องผมเนี่ยปิดประตูไว้นะครับผมอืมก็ค่อนข้างไกลเลยนะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบกับตัวรับสัญญาณ Wi-Fi Notebook ที่ผมใช้อยู่นะครับผมตัวรับสัญญาณ Wi-Fi Notebook นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันรับได้กี่ขีดนะครับผมแล้วก็เน็ตเนี่ยมันโหลดแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับอืมเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ผมใช้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi Notebook นะครับ เห็นไหมมันมีแค่สองขีดเองนะครับดูดีๆนะเห็นกันไหมเนี่ยนะครับ ซูมได้ไหมนะครับอ่าเดี๋ยวจะขยับให้ดูนะครับ เนี่ยครับเหลือแค่สองขีดแล้วก็เล่นเน็ตแทบจะไม่ค่อยได้เลยนะครับ เล่นเน็ตไม่ค่อยได้โอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบตัวนี้กันให้ดูเลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะเราก็แค่เสียบ สายที่มันมีมาให้ผมด้านหน้าแล้วก็เสียบ USB กับตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าตัวคอมพิวเตอร์เพื่อนๆเลยมันก็จะทำงานแล้วโดยที่เราไม่ต้องลง driver เลยนะครับส่วนเสาตรงนี้เราสามารถปรับหันซ้ายหันขวาได้นะครับผมนี่ขยับขึ้นลงแบบนี้ได้คือแบบค่อนข้างยาวเลยนะตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ดูดิยาวกว่ามือผมอีกนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ระบบป้องกัน ความปลอดภัยนะครับส่วนอันนี้ถ้า เราใช้ Wi-Fi ที่ต่อจากไอ้ตัวนี้มันจะกระพริบเป็นสีเขียวนะครับผมตอนนี้ผมไม่ได้ใช้โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมจะทำการเปิดตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ที่มาจากตัว TP-Link ตัวนี้นะครับผมแล้วเรามาลองดูกันซิว่าตัว Wi-Fi เนี่ยมันจะขึ้นกี่ขีดจากจากเดิมเนี่ยประมาณแค่สองขีดเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับผมโดยส่วนของตัวเสา Wi-Fi นะผมผมหันไปทิศทางที่ตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ของผมนะครับ โอเคตัวรับ Wi-Fi ตัวนี้นะผมจะรับได้ที่คลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวผมขอต่อก่อนนะครับ อ่า เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะขอปิดตัวรับสัญญาณ Wi-Fi โน้ตบุ๊กก่อนนะครับผม แล้วก็ disable มันไว้นะครับ แล้วก็มาเปิดของตัว TP-Link High Power Wireless USB Adapter นะครับผม กด Enable อ่ะ ทีนี้มันก็จะกระพริบแล้วนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นพร้อมกับผมเลยนะครับ ตอนนี้กระพริบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน มาแล้วนะครับ จากสองขีดขึ้นมาอีก ขึ้นมาประมาณสี่ขีดเลยนะครับ กด connect โอเค ผมใส่ password ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตอนนี้มันได้กี่ขีด จากเดิมเมื่อกี้หนึ่งถึงสองขีดนะครับผม ตอนนี้เกือบห้าขีดนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม ก็เพิ่มมาประมาณหนึ่ง หนึ่งขีดนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ เราจะลองมา speed test กันดูนะครับผม เพราะว่ารอบแรกเนี่ยผมใช้ Wi-Fi ตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยมันไม่โหลดเลยนะครับ เน็ตมันไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยการกด เอฟ ห้า นะครับ ปึ๊บ อ่า รู้สึกว่าจะโหลดแล้วนะ โหลดแล้ว โหลดแล้ว โหลดหน้า speed test แล้วนะครับผม เน็ตผมประมาณสองร้อยเมกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ เสถียรไหมนะครับผม กด speed test ให้แล้วนะครับ ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ก็ทำงานอยู่นะครับผม ขณะที่มันทำงานมันก็จะกระพริบกระพริบนะครับ เรามารอดูกัน ตอนนี้ลมก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ มาดูกันว่าจะ เป็นอย่างไรกันนะครับ ฟืบ <laughs> ขึ้นไหมขึ้นไหมนะครับ อืม ก็ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แต่ถามว่าไกลขนาดนี้มันจะเล่นเกมได้ไหม คือเน็ตมันแบบมันไม่ถึง หนึ่งเมกเลยด้วยซ้ำนะครับผม อืม แต่อัพโหลดเนี่ยขึ้นสูง เดี๋ยวยังไงเราจะมาลองทดสอบกันอีกสักประมาณ สองถึงสาม รอบกันดูนะครับ นี่ค่าอัพโหลดมันขึ้นโคตรสูงเลยประมาณห้าเมก ส่วนค่าดาวน์โหลดนี่แทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับ รอมันกระพริบก่อน แต่ถามว่าถ้าแบบทำงานเล่นเน็ตทั่วๆไปเนี่ยไอตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะผม แต่ถ้าแบบ เพื่อนๆที่ต้องการสตรีมมิ่งต้องการแบบ เล่นเกมลื่นๆอะไรเงี้ยก็แนะนำ ไปเล่นตัวอื่นจะดีกว่านะครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากด refresh ทดสอบกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ค่าดาวน์โหลดมันแทบจะไม่ถึงเมกเลยนะครับผม ถือว่าน้อยน้อยมากนะครับ โอเค เริ่มมาทดสอบอีกรอบหนึ่ง ก็ยังไม่ถึง เมกอยู่ดีนะครับ ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงห้าเมกเลยด้วยซ้ำนะครับผม ถือว่าสัญญาณค่อนข้าง อ่อนแอนะครับผมอ่อนแอมากนะครับ แต่ก็ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตได้อยู่นะ กับ ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองขยับ ไปนิดหน่อยดีกว่าว่ามันจะรับได้ดีแค่ไหน จะขยับไปประมาณ อ่าประมาณ สามสิบ เมตรนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ครับเพื่อนตอนนี้เราก็ขยับมา ใกล้ที่ปล่อยสัญญาณแล้วนะก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะก็นู่นนะนะครับมอเตอร์ไซค์คันสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา ทดสอบกันให้ดูนะครับโอ้ตอนนี้บรรยากาศ ช่างร้อนแรงเหลือเกิน อ่ะ กด speed test ดูนะครับ ปึ๊บ ก็ประมาณ สี่ถึงห้า เมกนะครับผมก็ ก็ก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่นะครับผมเล่นเน็ตเล่นเกมได้อยู่นะครับผมประมาณ สี่ห้า เมกเล่นได้อยู่นะครับแต่อาจมันก็อาจจะมี lag บ้างแต่เน็ตค่อนข้างเสถียรนะก็ดู ดูคลื่นของมันนะครับผมก็วิ่งยาวเลยนะครับ อืม แต่ถามว่าถ้าจะ stream เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูว่าค่าอัปโหลดมันมามากแค่ไหนนะครับ อืมอัปโหลดประมาณโอ้เหลือๆครับถ้าจะ stream สบายเลยยี่สิบเมก บ้าไป บ้าไปแล้วค่าอัปโหลดเยอะกว่าค่าดาวน์โหลดอีกต่างหากนะครับผมอืมโอ้สบายครับผม stream YouTube ความคมชัดระดับ Full เอช ดี หกสิบ พี ได้อย่างสบายๆความเร็วระดับนี้นะครับส่วนดาวน์โหลดอาจจะช้าหน่อยนะผมโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ก็ขยับใกล้เข้ามาอีกประมาณสามสิบเมตรนะครับผมก็ถือว่า โอเคอยู่กับเจ้าตัวนี้นะฮะราคาประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับผมอืม เนาะก็ลองเอาไปใช้กันดูครับเพื่อนๆติดตั้งไม่ยากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอืม จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวอุปกรณ์ไอทีแบบนี้ นะครับอ่าหรือว่าถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อกับผมได้เลยนะนะครับผมลิงก์สั่งซื้อก็อยู่ใต้คลิปนะครับโอเคครับผม ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหร้อนมากเลยเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ